ทุ่นมอเตอร์เครื่องปั่นไฟ ห้าจุดห้า เค ดับเบิลยู นะครับ กิโลวัตต์ อ่า ตัวนี้พันเรียบร้อย เดี๋ยวมาเคลือบน้ำยากันเลย ตัวนี้ใช้เบอร์ยี่สิบสามนะครับ พันนะ อ่า ใครอยากรู้ก็ ฝากกดติดตามไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเคลือบน้ำยาให้ ตัวนี้ล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ ล็อกฝั่งละสี่ตัว วิธีเทน้ำยา เราก็สร้างศูนย์ มันเป็นสูญญากาศนะ เราก็ทำให้มันมีอากาศเข้าไป แบบนี้ได้เลย จะอาบแนวตั้งก่อนนะครับ แนวตั้งเพื่อให้ ลืมนะครับลืม ก็อาบแนวนอนนะครับตัวนี้ ตัวทุ่นเช็คเสียไม่เสียเช็คที่ค่าโอห์มนะครับ แล้วก็อาบด้านนี้ ใครสนใจรายละเอียดเครื่องปั่นไฟนะครับ กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่า ซ่อมยังไงนะครับ แล้วตัวนี้ถ้ามันเสีย มันจะมีแบบ เสีย ที่เรา สามารถเช็คแล้วก็รู้เลย หรือว่าเสียแบบที่มัน หมักหมมไว้แบบที่เราดูแล้วเราไม่รู้ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับ ส่วนน้ำยาก็ให้เช็ดออกนะครับ เราจะได้ เนื้องานที่สวยนะครับ เช็ดไปพร้อมเลย